เอ้ย มื้อนี้เอางัวออกแต่เช้าเลยค่ะ มื้อนี้เอาออกให้เบิ่งเพิ่นกินกระท้อนเด้นี่ กระท้อนในสวน เก็บให้เพิ่นกินแหน่ เพราะเพิ่นได้กิน ตัวนี้เขียว เออ เพิ่นกินกระท้อนเพิ่นก็หย่ำอยู่ตั๊วล่ะ เออ ไคแหน่ มันจักหย่ำจั่งซี้ไคแหน่ บ่ย้านติดอันคอ กลางคืนก็ผูกใส่เฟือง กลางเช้าก็เอายังเอามาล่ามใส่เฟืองอีกจ้า เพราะว่ามันบ่ล่ามใส่เฟืองก็บ่มีหม่องสิไป เขาหว่านข้าวหว่านน้ำกันหมด กวดก็ได้ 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 รถไถมาเทมันสิบาด แตกบาด เอาออกมากินหญ้า นี่สามคู่ อันนี้สามคู่ อันนี้แม่ปีสามคู่ พญางัวนอนกินกุยเลย อีดำน้อย ดำน้อยเพิ่นก็กินอยู่กับแม่นี่แหละ กินฟางก็ดีอยู่ พอได้อันนี้อยู่ นี่ก็ว่าทับแล้วแล้วเด้จ้ะนี่ ทับได้เดือนหนึ่งแล้วเด้นี่ นี่ทับได้เดือนหนึ่งแล้วแม่นี่ แม่เขียว แม่ดำดำ สองแม่นี่ทับแล้ว พอดีตอนเอาออกไปทุ่งนาบอกอยู่สวนพุ้นก็เลยได้ทับมาได้เดือนหนึ่งแล้วนี่ ลูกก็นี่ ลูกก็กินฟางดีอยู่ ยังวานยักเมาได้นี่ เมื่อวานยักเมาจนสาย ยักได้แค่สองโต ยักเมาให้เพิ่นได้กินฟาง บ่ต้องไปสวนคนอื่น ให้มันฮู้เสือก แต่อีนั่นติคือสิยักบ่ดีตัวนั้น ตัวนี้ อันนี้อยู่ กินหญ้าลูก กินหญ้าเอ้ย เขียวน้อยๆ กินหญ้า กินหญ้ากับแม่เด้อ เบิ่งอาเป๋ ทางนั้นเป็นจั่งใดน้อ ทางนี้ก็ไอ้กุมภา กุมภาเอ้ยกุมภา ของขาบ่นั่น มันของขาแล้วบ่ หึ บ่ของขาอีหลี ไป ยับไปติล่ะ บ่ยับไปมันสู้ได้บ่จ้ะลูกฮะ กุมภา ย่าง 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 ย่างลูก ย่าง ย่างติล่ะ นั่น ไปทางหน้าบ่ได้ ย่างไปทางพุ้น ย่างไปพุ้น ย่างไป เออ ย่างไป เออ ย่างไปอีก ย่างไปอีก ย่างไปพุ้น ย่างไปพุ้น เออ ย่างไป ย่างไปอีก เอ้า เออ จั่งซั้นตั๊วลูก ของขายังบ่ฮู้จักเอาออกเฮ็ดจั่งใดลูก หึ ของขาของถอยไปถอยมานี่ติ มันจั่งสิออกได้ ถอยไปถอยมาแน่ลูกเอ้ย นั่น หลามากินนมอยู่กับแม่ จะกินดุหลายนมอะ มันจะกินหญ้าแน่ติเว้ย นี่ กินแต่หญ้า กินหญ้าแน่ กินหยังแต่นมเถอะเด้อ เนี่ย แม่กันยา โอ้ แม่กุมภา เกิดวันที่ 10 กุมภาเด้จ้ะนี่ 10 กุมภา 10 มีนา 10 เมษา 10 พฤษภา 10 มิถุนา เออ ได้ 4 เดือนแล้วตัวนี่ ได้ 4 เดือนแล้ว ตัวน้อยได้ 4 เดือนแล้ว แม่จักทับบ่ทับบ่ฮู้ ตัวนี้บ่ได้ฮู้บ่เห็น เอาลงไปคือกัน อาจสิทับแล้วก็ได้ เอาลงไปทางใต้คือกัน หลามันอยู่นำกันนี่แหละ มันจั่งสิค่อยบ่หนีไปอื่น ให้มันนอนอยู่นี่แหละ แดดกะค่อยให้เพิ่นเอาเข้าฮ่ม ได้อยู่ในฮ่มก็บ่ต้องเอาออก อีกคู่หนึ่ง พญางัวนอนกินปุ๋ยเลย พญางัวนี่ พญางัวนี่นอนกินปุ๋ยเลยนะลุงนะ ไหนจับหัวลูบหัวแน่นะ พญางัว เอ้ย เบิ่ง เบิ่ง เพิ่นบ่ให้ลูบเพิ่น โอ้ย บักผู้บ่าวเอ้ย เพิ่นบ่ให้ลูบเพิ่น มันสิออกสีเหลืองๆ ค่ะ ตัวนี้เพราะแม่เพิ่นขาว แม่เพิ่นขาว มันก็เลย พ่อแดง ก็เลยออกสีเหลืองๆ กว่าตัวนั้น ตัวนั้นแม่ดำๆ พ่อแดง ก็เลยออกดำๆ แดงๆ เย้ย นอนกินอยู่นี่แหละ กินกับแม่อยู่นี่แหละ กินหมดกล่องนี่ก็มีแฮงแหละ กินน้ำ มื้อแลงแม่สิเอาฮำให้กิน บ่มีหม่องสิไปเลี้ยงแล้วจ้ะ ต้องเลี้ยงแบบนี้แหละจ้ะ ให้ได้ย่างแหน่ ให้ได้ตากแดดแหน่แหละ จั่งสิแห้งๆ แหน่ บ่ได้จุ่มแต่นำขี้งัวมัน กินไปลูก กินไป เออ พาลูกกิน หัดกินจั่งซั้นแหละ เออ น้ำก็กินแล้ว บางโตบ่ทันได้กินน้ำอยู่ อันนี้กินน้ำหมดซุโตแล้วแหละ มันกินน้ำแต่เช้าเลยมื้อนี้ กินน้ำแต่เช้าแล้ว กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอนเด้อ กินแล้วก็พักผ่อนนอนเด้อ แล้วก็พักผ่อนนอนนะลุงนะ แม่สิได้ไปหาเงินซื้อให้ เออ นอนกินเลยผู้บ่าว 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 อันนี้ก็แม่กับลูก พุ้น ตัวพุ้นนี่กินหญ้าเล็มอยู่ ตัวนี้บ่เล็มหญ้าให้เล็มนี่ซ่างเพิ่น เบิ่งไก่ติล่ะ เพิ่นสิมาอยากกินอาหารนำงัว เคลียร์เฟือง เคลียร์เฟืองกินอันนั้นติล่ะ กินเม็ดข้าวที่อยู่ในเฟืองติ พอได้กินเพิ่นละ เออ เสือกไว้จะล่ามงัวน้อย สั้นๆ บักม่วง 3 เดือนจ้ะ นี่บักม่วง 3 เดือน ของพ่อใหญ่ลอยลาวปลูกไว้ ตัดทิ้งไปแล้วครึ่งหนึ่ง นั่นยังครึ่งหนึ่งแหละนี่ บักม่วง 3 เดือนนี่ รุ่นนี้เจ๊นะก็อยู่นี่ก็ใหญ่ เนี่ย อีเขียว อีตัวนี้อีนิล อีนิลบ่มีลูก ลูกขายทิ้งไปแล้ว ลูกขายได้จักบาทบุ ลูกขาย 5-6 พัน โตอย่างอ้วน อย่างใหญ่ นิล นิล ไอ้นิล นิลก็กินฟางดีคือกัน เพราะว่ามันมีแนวสิกินเนาะ มันก็ได้กินฟางยังดี ปีนี้ได้ฟางได้หลาย ได้ประมาณ 1,000 กว่า 2,000 ก้อนนี่แหละ กินสะสุสะสายเลยแหละปีนี้ งัวน้อย งัวเหลือ 10 กว่าโต มาเลี้ยงอยู่นี่ก็เจ็ดโต อยู่พุ้นก็เจ็ดโตคือกัน เหลือ 14 โตจ้ะ ถ้าพุ้นก็ขังคอกไว้ ขังคอกให้เพิ่นกินคือกัน บ่ได้ออกย่างคือพวกนี้ พวกนี้ได้ออกย่างอยู่ ย่างกินฟาง ตื่นยามเช้าเอางัวควายออกแล้ว เดี๋ยวก็เตรียมตัวไปตลาดจ้ะ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดมาใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ย่ามาภูผานี่เด้อจ้า กดติดตามนำแน่จ้ะ ด้นๆ นะคะ ได้ถ่ายอันคลิปงัวเนาะ ส่วนมากไลฟ์สดก็ไลฟ์สดกระท่อนกระแท่นเนาะค่ะเนาะ อาจสิเบิ่งบ่อันนั้นเนาะค่ะ บ่ถนัดเนาะค่ะ เพราะว่ามันลายๆ เลยๆ เนาะค่ะ มันก็บ่คือไลฟ์ บ่คือถ้าลงคลิปเนาะค่ะ มื้อนี้ได้บ่ได้เกี่ยวหญ้าเนาะค่ะ ก็ได้ลงคลิป คลิปเลี้ยงงัวเนาะค่ะ เอางัวมาผูกให้กินฟางเนาะค่ะ เพราะว่าหน้าฝนแล้วบ่มีหม่องไปเลี้ยงแล้ว ไว้ในสวน ก็เลยให้สวนให้เพิ่นหากินฟางอยู่นี่แหละ พ่อใหญ่ลอย ลาวเป็นคนเอากินน้ำกลางเว็น จั่งใดก็ขออย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ย่ามาภูผากันแหน่เด้อค่ะเด้อ ค่ะ สั้นส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้า